สวัสดีค่ะทุกคน เพื่อนๆทุกคนค่ะ เซมมี่ channel นะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวป้าจะมา รีวิวร้านกาแฟนะคะ เพราะว่าร้านเขาสวยมากเลยค่ะ น้องแนนนะคะ ก็เป็นลูกค้าป้าเหมือนกันค่ะ อันนี้คือป้ามาส่งถั่วนะคะ ทีนี้ป้าอยากกินน้ำมะพร้าวปั่น ป้าก็เลยแวะมา รีวิวร้านเผื่อบางคนอยู่แถวนี้ มาซื้อมาชิมได้นะคะ ร้านเขามีที่นั่งด้วยนะคะ ร้านเขาสวยๆค่ะ เนี่ย เห็นไหมน่ารักนะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ สวัสดีค่ะ น้องแนนคนสวย <laughs> น้องแนนก็ขายทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือน้องเปิดร้านนานแล้วค่ะ แล้วก็ลูกค้าเยอะมากค่ะ แล้วป้าก็ ซื้อตลอด ชอบในรสชาติ มีกาแฟสดด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าซื้อ น้ำมะพร้าวปั่นนะคะ วันนี้ฝนก็ตกหน่อยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะมีที่นั่งด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ทางไปทางนี้ไปเขื่อนย่านซื่อนะคะ แวะมานั่งจิบกาแฟก่อนได้ค่ะ มีกาแฟร้อนกาแฟเย็น มีขนมปังด้วยนะคะ ขนมปังปิ้งอะค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ฝนมันตกหน่อยนะคะ ก็เลยหงอยๆหน่อย ตกทุกวันเลย เป็นกำลังใจให้คนกรุงเทพด้วยนะคะ น้ำท่วม ปทุมนนทบุรี ดีนะ จังหวัดประจวบอะ ตกแบบว่าไม่แรงอะค่ะ น้ำเลยไม่ท่วม นี่ของป้าได้แล้วค่ะเพื่อนๆ น้องแนนเท่าไหร่คะ กาแฟ น้ำมะพร้าวปั่นก็35 บาทนะคะ <chuckles> มาอุดหนุนน้องแนนได้นะคะ เนี่ยน้องแนนคนสวย <chuckles> เนี่ยค่ะ มีเวลาเปิดปิดด้วยนะคะ อันนี้ขนมปังปิ้งค่ะ มีหลายหน้านะคะทุกคน มีน้ำส้มด้วยนะคะ น้ำส้มปั่นก็มีค่ะ นี่ของป้าค่ะ โอเคค่ะ เราก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ โอ้โฮ เพื่อนๆ ตอนนี้ฝนตกแรง <chuckles> แล้วป้าจะกลับบ้านยังไงเนี่ย กลับได้ค่ะ เพราะขับรถมา โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะทุกคน